สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Thai Buzz แหล่งรวมข่าวสารด่วน พบนักท่องเที่ยวชาว AMERICAN และชาวออสเตรียเสียชีวิตในเหตุการณ์ที่แยกจากกันที่รีสอร์ทไทย ชลบุรีภูเก็ตทางการไทยกำลังสืบสวนการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวต่างชาติสองคนชาว AMERICAN หนึ่งคนและชาวออสเตรียหนึ่งคนในคดีที่ไม่เกี่ยวข้องกันที่รีสอร์ทยอดนิยมในชลบุรีและภูเก็ต ชายชาว AMERICAN ถูกพบเสียชีวิตในโรงแรมชลบุรี ตำรวจในอำเภอสัตหีบชลบุรีกล่าวว่าชายชาว AMERICAN วัย หกสิบเก้า ปีซึ่งระบุว่าเป็นวอนถูกพบเสียชีวิตภายใต้สถานการณ์ผิดปกติภายในห้องพักโรงแรมที่ล็อกไว้เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคมเจ้าหน้าที่พบศพของเขาในห้องน้ำโดยมีถุงพลาสติกครอบศีรษะและมือของเขาถูกใส่กุญแจมือไว้ข้างหลังไม่มีสัญญาณของการต่อสู้ในห้องผู้ตรวจสอบกล่าว กล้องรักษาความปลอดภัยของโรงแรมแสดงให้เห็นว่าชายคนนั้นเช็คอินคนเดียวเวลา สิบหกนาฬิกาสิบสี่นาทีหลังจากจอดรถกระบะของเขาไว้ที่ลานจอดรถด้านหลังกล้องวงจรปิดบนชั้นหกซึ่งเป็นที่ตั้งของห้องของเขาไม่ทำงานในขณะนั้นตำรวจกล่าว เจ้าหน้าที่นิติเวชเก็บลายนิ้วมือจากห้องกุญแจมือและถุงพลาสติกศพถูกส่งไปยังสถาบันนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจทั่วไปเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตการสอบสวนกำลังดำเนินอยู่ ในภูเก็ตนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียวัย หกสิบสอง ปีเสียชีวิตเมื่อต้นวันอังคารหลังจากทรุดตัวลงในห้องพักโรงแรมของเขาในพื้นที่กรนตำรวจกล่าว ชายคนนั้นพักที่โรงแรมกับภรรยาของเขาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนและมิกนาดเช็คเอาท์ในวันที่ หก ธันวาคมภรรยาของเขาบอกกับตำรวจว่าพวกเขาทานอาหารเย็นที่กะตะเมื่อคืนก่อนและเขาดูมีสุขภาพดีเธอบอกว่าเขานอนดื่มเบียร์และสูบบุหรี่ในขณะที่เธอเข้านอน ประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีเธอถูกปลุกให้ตื่นจากการไอเสียงดังของเขาเธอบอกว่าเขาเริ่มกระสับกระส่ายเดินสั้นๆและทรุดตัวลงใกล้ประตูระเบียงพนักงานของโรงแรมถูกเรียกให้ช่วยแต่เขาไม่ตอบสนองเมื่อถึงเวลาที่ความช่วยเหลือมาถึง ภรรยาของเขาบอกกับผู้ตรวจสอบว่าเขามีความดันโลหิตสูงในระยะยาวและทานยามาประมาณทศวรรษแล้วศพของเขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวชิรภูเก็ตเพื่อชันสูตรศพ ตำรวจในทั้งสองจังหวัดกล่าวว่าการสอบสวนยังคงดำเนินต่อไป กรุณากดติดตามเพื่อรับข่าวสารอัปเดตเป็นประจำขอบคุณค่ะ